สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศดานันท์ เหนือคลอง นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ สาขาจิตวิทยาคลินิกค่ะ ฮึม แล้วการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คืออะไร การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ก็คือการมองเห็นคุณค่าความเป็นคนของทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่แบ่งแยก ไม่ดูถูก ไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่นนั่นเองค่ะ เพราะมนุษย์เรานั้นมีความแตกต่างและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา รวมถึงความเชื่อด้วยนะคะ และการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ย จริงๆแล้วก็อยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง คือการไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเท่าเทียม สอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แม้ว่าบางครั้งเนี่ยความคิดเห็นของเราอาจจะขัดแย้งและก็ไม่ตรงกันไปบ้าง แต่เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ และ สาม คือการเคารพสิทธิส่วนบุคคล ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นหากไม่ได้รับการอนุญาตค่ะ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งนะคะ ที่เราอาจจะเผลอหรือว่าประมาทไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นไป ดังนั้นการตระหนักรู้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ว่าสิ่งนี้ควรหรือสิ่งนี้ไม่ควร ทำไปแล้วก็สามารถพลาดได้ แต่ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ จึงจะทำให้สังคมและโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น โดยการเริ่มต้นที่ตัวเราเคารพสิทธิของตัวเราเอง และไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ